มาเด้อจ้าทุกคน มากินข้าวนำกันเด้อ มีทั้งอันข้าวแลงเลยนี่ มีทั้งอันนั้นแจ่วปลาแดก มีทั้งแจ่วกะปิ <laughs> มาเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้องป้องปาย นี่ก็บักเผ็ดใหญ่ ปิ้งซี้น จ้ำแจ่วกะปิ แซ่บแฮงพี่น้อง หมากเผ็ดตัวนี้นะพี่น้อง แซ่บๆ เด้อ กับมีบักเผ็ดดองผสมมานำ หมากเผ็ดนี่มันสิออกส้มๆ แซ่บ แซ่บแฮง อากาศเนาะ หนาวแฮงอยู่เด้อ นอนหลับไปแท้วะ นอนสวย แซ่บแฮงพี่น้อง หมากเผ็ดตัวนี้
Hallo? Hä?
Susanne?
Ja.
Ich bin Mama von Molly. Mama ist da?
Ja.
ยัง แซ่บแฮงจ้ะ
ฮะ
กินสองสามมื้อแล้วแจ่วปลาแดกเครื่องพี่น้อง ແຊບແຮງ. ແກ່ນมันนี่ Chansouk เก็บไว้เนาะ เทื่ออยากปลูก ขอบอกขอบใจพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะ ที่ว่ามาติดตามฮับเบิ่งฮับชม ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนอยู่ดีมีแฮง ขอบใจหลายๆ